สวัสดีครับพี่น้องครับ ผมสวัสดิ์ ดั้มซิ่งนะครับ มาวันนี้พามาเบิ่งรถคีบอ้อยครับ คูโบต้า M หกศูนย์สี่ศูนย์ อยู่กับทีมงานเสี่ยบาสสายหวานครับคือเก่าพี่น้อง
เอิ้นได้เอิ้นได้
เออ มื้อนี้ คีบอ้อย เอาไปส่งทางลานอ้อยบ้านหนองฟ้า ตำบลโพธิ์ทองอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาพุ่นละพี่น้อง ก็น่าจะเป็นมือสุดท้ายครับ มื้อนี้ เออ เพราะว่าทางลานอ้อยก็สิปิดแล้วมื้ออื่นเพิ่นก็สิตัดอีกมื้อนี้ เพิ่นก็สิหยุดไว้ซะก่อน เพราะว่าลานอ้อยเพิ่นสิปิดนะครับ ปิดปีใหม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็ฟังว่าก็อังคักทางบ้านหนองฟ้าเฮาลานอ้อยก็ได้ เที่ยวแรก นะครับเที่ยวแรก ของเฒ่าแก่ก๊อบ อ่า ใส่เลยครับ เออ เสียบาทครับเองครับ นี่เพิ่นเฮ็ดใส่เองนะครับ ลงทุนประมาณห้าหมื่น รับจ้างเพิ่นก็รับจ้างคือเก่าล่ะพี่น้องผู้ใดสนใจก็ มาติดต่อเพิ่นได้ครับทั้งบ้านบาโค สำหรับรถชีพ หาคนงานขึ้นอ้อยขึ้นหยังบ่ได้ก็มาเอิ้นเอาครับ มาคุยกันเอาราคา เพิ่นชีพตันละเท่าไหร่ ไปหามาแวเฮาทางพี่ละพี่น้องทางบ้านบาโคพี่ละบ้านใกล้เรือนเคียง คันบ่มี คนขึ้นให้ บ่มีรถไปชีพให้ เสียบาทสายหวานบ้านบาโค เฮ้ย เนื้อที่จักไรฮือยาย สิบสองไร่บ่ สิบสี่ไร่เนาะหมองปลูกเนาะ มื้อนี้เป็นเป็นเที่ยวแรกครับที่เพิ่นเอาไปส่งลาน คนงานก็อยู่ประมาณ สิบคนพุ่นละเพิ่นตัดอยู่เดี๋ยวนี้ ใส่ไฮดรอลิกตัวเดียวครับ ใส่แต่ตัวข้างบนนะครับ ตัวข้างล่างนี่ ปาก ข้างล่างนี่ตายครับ บ่มีไฮดรอลิกมีแต่ตัวบนตัวเดียวครับ งบ เฮ็ดตามงบพี่น้องเฮ็ดตามงบ อ่าซ้ำนี้ก็ โอเคอยู่พี่น้อง ใครก็เข้าไปซื้อ มันก็แพงนะครับสำหรับ ชีพก็ได้ ก็หลายแสนอยู่ นะครับเพิ่นตัดกองไว้กองไว้กองไว้ บ่ต้องมัดนะครับ ตัดเป็นกองเป็นกองเอารถมาชีพขึ้นรถ นี่เลี้ยงกันไส้ไล่เลย โอ้ งามงามงามกองไว้จังซี่ก็งาม ใส่ เอ็ม เจ็ดสิบ ครับ เป็นตัวลาก เทเลอร์ลากพ่วง แก่อ้อยเฮา ฟัง ฟังข่าวอยู่ร้านก็ว่าอังอยู่ดิ ทางร้านอ้อย ผู้ใดก็เร่งใส่ช่วงเทศกาลปีใหม่นะครับ มันก็เลยหลายก็เลยอัง อ่ะมื้อนี้พามาเบิ่งรถชีพอ้อยพี่น้อง พี่น้องเพิ่นตัดอ้อยก็อยู่ฟังพุ่น เออ เดี๋ยวสิไปสอบถามเพิ่น เพิ่นจ้างกันจังได นะครับเพิ่นจ้างกันจังได อ่าลำทอด จักลำ กองละจักลำ แต่ยัน
ห้าสิบลำครับ
กองละห้าสิบลำบ่ บาทนี้จักบาทกองหนึ่งอ่ะ
สิบบาทห้าสิบลำ
สิบ สิบบาทห้าสิบลำอ่า นี่แหละพี่น้องเพิ่นจ้างสิบ สิบบาทห้าสิบลำว่าสั่น ทั้ง อื่นเพิ่นจ้างกันยังไงบุเนาะ ฮะ ขวามือขึ้นดิขวาแล้ว กินแล้วแล้วตาไล่แนมก็บ่เห็นกองเข่าบาด <laughs> เขายาหลายโพด มือแรงก็สิมาล่ามันอีกอยู่ดอก อืม แม่น อ่ะนี่แหละพี่น้อง เฮ้ยอ้อยเพิ่นปีนี้ก็อ้อยเพิ่นก็งามอยู่ อ้อยเสียกอบ เลี้ยงกันใส่ลาย งามแท้ อยู่กับฝีมือคือกันเด้ล่ะกองอ้อยเนาะ
งามเลย
เพิ่นก็ ตัดเอาตัดเอาตัดเอาแล้วเพิ่นก็มากวางให้มันงามที่หลังเนาะครับ พุ่นใส่ลายอยู่พี่น้อง โอ้ บ่กล้าอยู่ใกล้ดอกเสียว เพิ่นฝนมีดเด้พี่น้องเพิ่นฝนมีดเด้นี่ ตะยานโอ้ ถอยถอยถอย
ผู้ใดอยากได้ใบอ้อยบ่บอกเพิ่นมาเอาแน่
ฮะ
นี่ผู้ใดอยากได้ใบอ้อยบอกเพิ่นมาเอาแน่
เดี๋ยวสิบอกให้ห้ามีผู้อยากได้เพิ่นสิมาอัดเอาเด้ เขาเจ้ามาอัด
บอกเพิ่นมาเอาแน่
เออเขาก็ซื้อเป็นตันคือกันดิโอ้ย เดี๋ยวคันเห็นสิบอกเขาเจ้า
โฆษณาให้แน่
อืมอืมนี่ล่ะพี่น้องมาเอารถผู้ใดหาใบอ้อยอยู่ก็ได้นี่เพิ่นเลี้ยงไว้ให้เรียบร้อยนี่ อ่า ติดต่อทางเสียกอบบ้านบาโคได้คันสนใจอยากได้ใบอ้อยครับ นี่ ผู้มีเครื่องอัด นะครับอัดส่งโรงงาน หรือติดต่อมาทางเสียบัตรสายหวานก็ได้พี่น้อง อ่าเนี่ยผู้ขับรถชีพ สำบายเนาะ ใส่รถชีพก็สำบายเนาะ แต่กี้ขึ้นแบกก็สั่นหลังโปเบิด บ้าโปเบิด ใส่ทั้งก้น อ๋อ ถือว่ามันขึ้นล่ะ ถือว่ามันขึ้น ยิ่งอยู่หม่องไหน บ่สั้นต่อเขาบ่โอ้เดี๋ยวเสียงตุ้มเลยเว้ย มือ ยิ่งหนูมันขึ้นครับ ตัวใหญ่อยู่ติโอ้ย ว่าสิมาลอยเอามือแรงบ่ได้แล้วขันอัดเอาไปกินก่อนล่ะ อ๋อเว้าเรื่องยิ่งหนูพี่น้องเอา มาเบิ่งกันต่อครับ เอ็ม เจ็ดสิบ เป็นตัวลากพ่วง อ่ะคลิปสั้นๆพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอบคุณขอบคุณผู้เขามารับชม ผู้ติดตาม ขอให้มีความสุขสุขสุขคนโชคดีปีใหม่ ตลอดปีตลอดไปพี่น้องสวัสดีครับ